สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนคศสองพันยี่สิบห้า จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์ฉุนเกียรติเพชรและก็โปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลาบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณยิงสดถึงบ้านท่านนะครับ ไม่เสียเวลาครับเรามาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้กันเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับหรือเพชรเกียรติเพชรนะครับนักชกจากเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับโดยมีป๋าชุนเกียรติเพชรและก็เสี่ยเดียเกียรติเพชรนะครับให้การสนับสนุนและดูแลอย่างเต็มที่ปีนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีน้ำหนักไปปล่อยที่ ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว ห้าสิบ ไฟต์นะครับวันนี้เจอทางด้านนายฮอกราชานนท์หรือยอดเพชร เกียรติไพศาลนะครับ ก็ดีกรีก็เป็นแชมป์สมาคมกีฬามวยไทยอาชีพภาคใต้นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดตรังแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยราชานนท์นะครับอยู่กับนาวาเอก นาวาอากาศเอกวิชัยราชานนท์นะครับย่านสายไหมนะครับ ปีนี้อายุ สิบแปด ปีน้ำหนักไปปล่อยที่ ห้าสิบแปด กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว สี่สิบ ไฟต์นะครับชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์นะครับเท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านนายฮอกราชานนท์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดแปด ลดไปจุดแปดนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านนายฮอกราชานนท์นะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับ แข็งแกร่งแล้วก็ยืนระยะมั่นคงวันนี้ได้ลอยกว่านิดหน่อยนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านนายฮอกราชานนท์นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของนายฮอกนะครับไปแพ้คะแนนให้กับทางด้านไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านนายฮอกราชานนท์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มกันบ้างนะครับสไตล์การชกของด้านบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับ เป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนอกได้ในมีนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ ไปชนะน็อก รวยชัยอพิมพรนะครับเมื่อที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ช่องเจ็ดสีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในรายการในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่ทางด้านบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับผมชอบความแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหนักแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดนะครับวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้อย่างสวยงามนะครับคู่ที่หนึ่งในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับ จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน Facebook ฟาร์มสุขกระบือไทยหรือนวพลคูติ๊กควายงามหรือ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับเป็นลูกชายของ นวพลลูกพระคิดนะครับนักชกจากเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์ไฟนี้ซ้อมในค่ายมวยนวพลคูติ๊กควายงามนะครับปีนี้อายุสิบหกปีน้ำหนักไปปล่อยที่ห้าสิบห้ากิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้วสามสิบไฟนะครับวันนี้เจอทางด้านเด่นพรเพชรเอกปัตตานีหรือสอสันเพชรนะครับนักชกจากจังหวัดสงขลาซ้อมในค่ายมวยสอสันเพชรที่จังหวัดสงขลานะครับปีนี้อายุสิบเก้าปีน้ำหนักไปปล่อยที่ห้าสิบหกกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้วสามสิบไฟนะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้าน Facebook ฟาร์มซุกกระบือไทยชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเด่นพรเพชร เอกปัตตานีนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเด่นพรเพชรเอกปัตตานีนะครับเป็นมวยเข่าในขวางหน้าดันแทงยืนระยะมั่นคงป้ายหน้าแทงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเด่นพรเพชรเอกปัตตานีนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปชนะคะแนนเจมส์ศักดิ์แสงทองคาแก๊สเมื่อที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่อ้อมน้อยนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเด่นพรเพชรเอกปัตตานีนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้าน Facebook ฟาร์มซุกกระบือไทยกันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวย ฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหนักอาวุธแรงนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน Facebook ฟาร์มสุขกระบือไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปชนะคะแนนปูตินสวนน้ำทานคีรีเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ช่องเจ็ดสีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้าน Facebook ฟาร์มสุขกระบือไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่ Facebook ฟาร์มสุขกระบือไทยนะครับชอบความแข็งแกร่งแข็งแรงความขยันเดินขยันทำออกอาวุธชัดเจนครับคู่ที่สองในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้าน Facebook ฟาร์มสุขกระบือไทย จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเดชภานุสพงษ์อมรหรือจ่ายุทธกองสืบหรือรัตนภานุนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีซ้อมที่ค่ายมวยสพงษ์อมรที่จังหวัดสงขลานะครับโดยมีเสียมอนผักสดนะครับดูแลการฟิตซ้อมและก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ปีนี้อายุสิบเก้าปีน้ำหนักไปปล่อยที่ห้าสิบห้ากิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้วหกสิบไฟนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยหรือนพเดชเล็กสิทธิ์นพเดชหรือบูมเด็กเซียนนะครับลูกชายของไอ้แข้งด่างนะครับไอ้ขาด่างนพเดชเซ็งสิบอิวนะครับอดีต ซุปเปอร์สตาร์ช่องเจ็ดสีนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยนพเดชมวยไทยที่จังหวัดบุรีรัมย์ปีนี้อายุสิบเจ็ดปีน้ำหนักปล่อยๆที่ห้าสิบห้ากิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้วห้าสิบไฟนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเดชภานุสพงษ์อมรชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ลดไปจุดสี่นะครับส่วนทางด้าน เพชรนพเดชนพเดชมวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยนะครับก็เป็นมวยขวานะครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บแล้วก็ปั้มตีเหนียวแน่นกล้าแลกกล้าสวนแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ถือว่าโชว์ฟอร์มไว้สวยงามนะครับไปชนะคะแนนเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่เมื่อที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้าน เพชรนพเดชนพเดชมวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเดชภานุสพงษ์อมรกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเดชภานุสพงษ์อมรนะครับก็เป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเป็นมวยเข่าอาชีพก็ว่าได้ปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงขวางหน้าดันแทงเสียบแรงยืนระยะมั่นคงวันนี้ได้ลอยกว่ายาวกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเดชภานุสพงษ์อมรนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านเดชภานุสพงษ์อมรนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้ผมชอบไปที่ทางด้านเดชภานุสพงษ์อมรนะครับเข้าในอาชีพขวางหน้าดันแทงป้ายหน้าดันแทงวันนี้เข้าแหลมแทงเจ็บน่าจะเฉือนเข้าวินไปแบบสนุกนะครับคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเดชภานุสพงษ์อมรนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไปอีกห้าดาวไปดูคู่ที่ห้าไปดูคู่ที่สี่นะครับโทษทีซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาดูคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านพันศักดิ์ววันทวีหรือสบดินฟาร์มหรือ ที ซี ฟิตเนสยิมนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมิแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับปีนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีน้ำหนักไปปล่อยที่ หกสิบสาม กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้วร้อยกว่าไฟนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์หรือไฟเตอร์มวยไทยหรือเพชรทานโบกกอดิศักดิ์หรือศักดิ์พินโยนะครับนักชกจากจังหวัดชุมพรซ้อมที่ค่ายมวยต่อสุรัตน์ที่จังหวัดระยองนะครับโดยมีเสี่ยสุรัตน์ทัพทินนรินทร์นะครับให้การสนับสนุนและดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีปีนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีน้ำหนักปล่อยที่ หกสิบสาม กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้วร้อยกว่าไฟนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านพันศักดิ์ววันทวีชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์นะครับเป็นมวยขวานะครับสูงยาวฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาปั้มในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับ ก็ไปแพ้คะแนนให้กับทางด้านเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้าน เพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านพันศักดิ์ววันทวีกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านพันศักดิ์ววันทวีนะครับก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงแล้วก็เป็นมวยที่ ดุดันครับกล้าแลกกล้าสวนวันนี้สิ่งแวดล้อมดีถือว่าเป็นมวยเจ้าบ้านครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านพันศักดิ์ววันทวีนะครับ ส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านพันศักดิ์ววันทวีนะครับไปชนะคะแนนสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินนะครับเมื่อวันที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ช่องเจ็ดสีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านพันศักดิ์ววันทวีนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่ทางด้านเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์นะครับผมมองว่าเข่าในดีกว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าและก็เป็นมวยที่ท่าทรหดสูงยืนระยะมั่นคงวันนี้น่าจะมาเก็บชัยชนะจากช่องเจ็ดสีไปครองได้แน่นอนครับนี่คือ ความคิดของป.หนุ่ยในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์นะครับยืนระยะดีกว่านะครับคู่ที่สี่ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ จัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ